ระบบรากเขาจะแข็งแรง เป็นกิ่งตอนที่มีคุณภาพพี่น้อง กิ่งนี้3,500มาปลูกที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดพี่น้องก็ นี่ครับ ร้านเจวรินทร์ผ้าม่านอยู่ประตูน้ำนะพี่น้อง เพิ่นเป็นลูกค้า เหลือสี่ต้นสุดท้ายนี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่ รับรองโดยเกษตรหมูเพียงรับรองว่าเป็นหน่วยพี่น้อง นี่ครับ ต้นใหญ่ต้นงาม นี่ครับ ระบบรากแข็งแรง ก่อนที่ปลูกก็ขุดหลุมพอประมาณนี้ครับ นี่ครับขุดหลุมบ่ต้องขุดหลุมเลยขุดประมาณนี้พี่น้อง ขุดพอหลุมเบาหลุมเนี่ยบ่ต้องรองพื้นด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักถ้ารองพื้นเขาจะเข้มปุ๋ยเขาจะตายเร็วนี่ครับวิธีปลูกก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ตั้ง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก่อนที่ปลูกก็ต้องเปรียบเทียบพี่น้อง ต้องเอากิ่งที่เล็กๆไปทางทิศตะวันออก กิ่งใหญ่ๆไปทางทิศตะวันตก เพราะว่าเขาจะ กิ่งเล็กๆนี่เขาจะได้รับแสงแดดก่อนกิ่งใหญ่เขาจะใหญ่เสมอกันกับกิ่งใหญ่พอดีพี่น้อง จากนั้นไปก็เอาน้ำมาใส่พี่น้อง นี่ครับน้ำใส่หนึ่งถัง นี่ครับ ใส่น้ำไปเลยครับ เรียบร้อย ใส่น้ำแล้วไปจากนั้นก็กลบดิน นี่ประมาณนี้
ดินดีป่ะนี่
ดินถือว่าดินใช้ได้ครับพี่น้องดินเมืองร้อยเอ็ดนี่สุดยอดได้ดินงามเลยพี่น้อง นี่ดินลวด ปลูกเป็นตะปลูกทุเรียนงาม นี่ครับ เราก็ปรับให้เพิ่นพร้อม ปรับแนว
สวัสดีค่ะ
ประมาณนี้ครับ